ว้า อรุณสวัสดิ์สายันสวัสดิ์
ฟ้าจะใส
หรือฝนจะตก
ทั้งพวกเราและเธอ ล่าเริงเข้าไว้
เพื่อปกป้องไม่ให้จดหมายถูกทำลาย
เพื่อปกป้องสวัสดิภาพในการเดินทาง
พวกเราจึงนั่งจรวดท่องไปในแอมโฟเรียส Tribbie มอบความสุขส่วนเทรนเน่น่ะแข็งแกร่งอืมเอาแบบนี้แหละ ออกเดินทางกันยาฮู
เย้
ว้าโอ้
โอ้
ว้าว ยาฮู ว้าว อ้าวยิ้ม ฮ่าฮ่า ว้าว เจ้าพวกวายร้าย รับไปซะ เจรวดแห่งมวลมนุษย์
เตรียมให้พร้อม
ลูกใหญ่จะมาแล้ว
โอ้
ฉันเลือกเธอ บินไปเลย ไม่โดนฉันตัวเลย มาอีกแล้ว
ข้างหลัง
เย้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 แล้ว เออยัง
ว้าว
ถ้าดูถูกพวกเราเดี๋ยวจะเสียเปรียบเอานะ เห็นไหมล่ะ รายาจังมีข่าวลับส่งมาถึงเธอด้วยนะ